สวัสดีค่ะครูนัทนะคะครูนัทเป็นครูสอนดนตรีไทยในแคมป์ครั้งที่ผ่านๆมา ครูนัทก็จะมาเล่าถึงแคมป์ครั้งเก่าๆว่ามันมีความสนุกสนานยังไง ปกติเวลาเราเรียนดนตรีใช่ไหมเราก็จะเล่นอยู่คนเดียว กับคุณครูในห้อง แต่ที่แคมป์เนี่ยเราจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆกลุ่มใหม่ๆเครื่องดนตรีที่แตกต่างกันไป แล้วเราได้เล่นร่วมกับเขาได้ซ้อมพร้อมกับเขา ได้ใช้ชีวิตร่วมกันช่วงเวลาหนึ่ง ได้ทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการซ้อมดนตรี วิชาทางดนตรีดนตรีแล้วก็ กิจกรรมมากมายซึ่งเป็นสาระและความบันเทิงด้วยนะมีอะไรที่เฮฮาสนุกสนุกเยอะเลย อะไรที่มันไม่เคยเห็นแปลกแตกต่างเราก็จะเจอ ไม่ได้ไปบ้านผีสิงนะ อันนี้เห็นบอกว่าเราจะไปทะเลนะคะปีนี้ก็ยังมีความสนุกเฮฮาเหมือนเดิมแล้วก็สถานที่ สวยนะคุณนัทลองดูแล้วสวยงามแล้วก็อาหาร confirm ว่าอร่อย กินอิ่มนอนหลับแน่นอน แล้วก็ได้เที่ยวด้วยก่อนจะกลับนอกจากนี้สุดท้ายแน่ๆเลยทุกคนได้เล่นดนตรีร่วมกันใน hall ทุกเครื่องดนตรีเลยที่ hall ของมหิดลเป็นความประทับใจ มากมายเลย อย่าลืมพบกันนะคะ สมัครก่อนมีสิทธิ์ก่อนสวัสดีจ้ะ